เนยอะโวคาโดตรา บี เอ็ม พี ความเป็นมา ในปัจจุบันการบริโภคเนยมีมากขึ้น แต่เนื่องจากการบริโภคมากเกินไปอาจเกิดผลเสียต่อร่างกาย เราจึงมองเห็นถึงปัญหาจุดนี้ จึงคิดค้นเนยที่รับประทานแล้วไม่มีผลเสียต่อร่างกายมากเกินไป แนวคิด หนึ่ง เนยอะโวคาโดเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ ผลิตจากนมและอะโวคาโด และสามารถนำไปรับประทานร่วมกับอาหารชนิดอื่นๆได้หลายอย่าง สอง จะเน้นการทำตลาดกลุ่มวัยกลางคน และกลุ่มผู้ชื่นชอบอาหารเพื่อสุขภาพ กลยุทธ์ หนึ่ง ด้านการตลาด ผลิตภัณฑ์เป็นแบบก้อน ห้าร้อย กรัม จะขายราคาปลีกก้อนละ ห้าร้อย บาท และราคาส่งก้อนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท กลยุทธ์ในการตั้งราคาจะถูกกว่าคู่แข่ง และคิดจากกำไรที่ต้องการจากต้นทุน สอง ด้านการจำหน่าย จำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าทั่วไป และร้านค้าออนไลน์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย กระบวนการผลิตนะคะ นำผลอะโวคาโดมาล้างด้วยน้ำสะอาด จากนั้นนำไปหั่นและปอกเปลือกค่ะ นำน้ำนมดิบและเนื้ออะโวคาโดที่หั่นเมื่อกี้นำมาผสมรวมกัน จากนั้นปั่นแยกครีมออกจากน้ำนมใช้อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ก็จะได้ครีมที่มีไขมันร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ เมื่อเราได้ครีมอะโวคาโดที่มีไขมันร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ แล้ว จากนั้นเรานำไปพาสเจอร์ไรส์ค่ะ ด้วยอุณหภูมิที่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส หรือว่าสูงกว่านั้น ต่อไปนำไปปั่นแยกเนย ก็จะได้หางเนยไขมันร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ จากนั้นเราจะล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ก็จะได้ก้อนเนยออกมา พอได้ก้อนเนยก็จะนำไปบรรจุลงในบล็อกค่ะ พอบรรจุลงในบล็อกเสร็จก็จะนำบรรจุใส่กล่อง กำลังการผลิต หนึ่ง เครื่องกวนขนาด สี่ร้อย ลิตรต่อ สามสิบ นาที จำนวน หนึ่ง เครื่อง สอง เครื่องแยกไขมัน ขนาด ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง จำนวน สอง เครื่อง สาม เครื่องพาสเจอร์ไรส์ ขนาด ห้าสิบ ลิตรต่อ สามสิบ นาที จำนวน ห้า เครื่อง สี่ เครื่องปั่นแยกเนย ขนาดปั่น หนึ่งร้อย รอบต่อนาที นาน สามสิบ นาที จำนวน สาม เครื่อง ห้า เครื่องแพ็คบรรจุ ขนาด ยี่สิบ บล็อกต่อนาที จำนวน หนึ่ง เครื่อง ต่อไปจะเป็นการออกแบบผังของสถานประกอบการนะคะ ก็จะเป็นในรูปฝั่งซ้ายมือค่ะ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของเงินทุนนะคะ มีค่าที่ดิน อาคารโรงงาน เครื่องจักร ยานพาหนะ เครื่องใช้สำนักงาน เงินทุนหมุนเวียน เงินลงทุนรวม หกสิบสี่ล้านแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือน ค่าใช้จ่ายในการผลิตในระดับเต็มที่ สองพัน หน่วยต่อชิ้น ค่าใช้จ่ายคงที่รวมอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ต่อไปจะเป็นการคำนวณหาจุดคุ้มทุนนะคะ ในกรณีที่ หนึ่ง จุดคุ้มทุนจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสาม ปี กรณีที่ สอง จุดคุ้มทุนจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง ปี กรณีที่ สาม คุ้มทุนจะเท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า ปี หรือ ยี่สิบสี่จุดหก เดือนค่ะ ระยะเวลาคืนทุนนะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ ปี หรือเท่ากับ สามจุดสองสี่ เดือนค่ะ ต่อไปเป็นความคุ้มค่าเชิงธุรกิจนะคะ จะเห็นว่าวิธีการหาจุดคุ้มทุนกรณีกู้ธนาคาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุด กำไรสุทธิเฉลี่ยเท่ากับ สี่สิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท